การเริ่มต้นเขียนใหม่ สวัสดีคุณที่รัก เราคืออาร์คทูเรียน เรามาพร้อมกับแสงสว่าง ความรัก และความจริง เพื่อเป็นของขวัญให้คุณ และเตือนถึงพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีอยู่ในตัวคุณ ความสามารถตามธรรมชาติของคุณ คือการสร้างสรรค์ คุณสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสอดคล้องกับทุกสิ่งที่เป็นผู้สร้าง คุณมีความสามารถในการสร้างความจริง สร้างความคิด สร้างปฏิกิริยา และการกระทำของคุณ คุณมีความสามารถในการสร้างโลกรอบตัว และแม้กระทั่งเปลี่ยนร่างกาย ร่างกายที่กระฉับกระเฉง เป็นสิ่งสำคัญ ที่คุณจะต้องจดจำพลัง ทักษะ ความสามารถนี้ แม้ว่าคุณจะไม่ทราบ หรือไม่ทราบวิธีใช้งานก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ต้องมีความตั้งใจ และเชื่อว่าคุณรู้วิธีสร้าง และการสร้างสรรค์สำหรับคุณนั้น เป็นธรรมชาติ เหมือนกับการหายใจ เมื่อคุณผ่านเข้าไปในระนาบชั้นใน โดยทิ้งร่างกายของคุณ ที่เรียกว่าความตายบนโลก คุณมีเวลาไตร่ตรอง การเดินทางของคุณบนโลก จากระนาบชั้นใน คุณมีเวลาถ้าคุณต้องการ เขียนการเดินทางของคุณที่คุณประสบในโลกนี้ใหม่ หมายความว่าคุณไม่ได้สัมผัสกับมันจริงๆ ในขณะที่คุณเขียนมันใหม่ แต่กระฉับกระเฉง คุณมีทางเลือกที่จะกลับสู่โลก เพื่อทำความเข้าใจว่าต้องเขียนอะไรใหม่ ประสบการณ์ที่คุณมีและสร้างขึ้น ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือก้าวหน้า คุณมีทางเลือกที่จะกลับไปสู่โลก เพื่อเขียนประสบการณ์เหล่านั้นอีกครั้ง ในอีกช่วงชีวิตหนึ่ง ดังนั้นจึงได้สัมผัสประสบการณ์นั้นทางร่างกาย นี่เป็นส่วนสำคัญของการเดินทางของคุณ เป็นช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรอง ซึ่งคุณจะได้รับความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ และเหตุผลสำหรับการดำรงอยู่ของคุณภายใน การเดินทางสู่สวรรค์ของโลก สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่าคุณกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเขียน การเดินทาง และประสบการณ์ของคุณบนโลกใหม่ ในขณะนี้ ในชีวิตนี้ คุณกำลังเขียนประสบการณ์ที่คุณมี ในช่วงชีวิตก่อนหน้านี้ หรือพร้อมๆกัน สิ่งนี้จะใช้การไตร่ตรอง คุณลองจินตนาการ หรือทำความเข้าใจว่า จิตวิญญาณของคุณกำลังเลือกที่จะเขียนใหม่ เปลี่ยนแปลงและก้าวหน้า หรือเรียนรู้จากความเป็นจริงในปัจจุบันนี้คืออะไร ก่อนที่คุณจะมาสู่ชีวิตนี้ คุณอยู่ในสภาวะของการไตร่ตรองนั้น ทบทวนช่วงชีวิตก่อนหน้านี้ หรือพร้อมๆกัน ทำความเข้าใจว่า สิ่งใดจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งใดจำเป็นต้องเป็นตัวเป็นตน ตั้งหลัก เข้าใจ และบรรลุผลในตอนนี้ คุณกำลังประกาศใช้ในช่วงชีวิตนี้ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะต้องตระหนักถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ของคุณ คุณจะสร้างสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างไร และสิ่งที่คุณปรารถนา ฝันถึงคืออะไร สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่า คุณประสบปัญหาการอุดตัน พลังงานที่นิ่ง ความท้าทาย ความโกลาหล การก่อวินาศกรรม หรือตระหนักว่า พื้นที่เหล่านี้มีค่ามหาศาล และสามารถเขียนใหม่ได้ ในเวลานี้ ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ สำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มีการริเริ่ม ซึ่งพลังงานที่พระผู้สร้าง แสดงออกมาสนับสนุนการเขียนใหม่ เกี่ยวกับความเป็นจริง ในปัจจุบันของคุณ การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ความถี่อันทรงพลัง และรหัสกำลังไหลเข้าสู่ตัวคุณ เพื่อสนับสนุนคุณ ในการบรรลุการเริ่มต้นนี้ มันเป็นการเริ่มต้นที่คุณเขียนแง่มุม ของความเป็นจริงของคุณ ที่คุณเคยประสบมาแล้ว ในช่วงชีวิตนี้ เกือบจะเหมือนกับว่า คุณกำลังผ่านไปยังระนาบชั้นใน แต่คุณยังคงอยู่ในร่างกาย คุณมีเวลานั้น ตัวเลือกนั้น ในการเขียนความเป็นจริงใหม่ ดังนั้นคุณสามารถทำ สิ่งที่คุณเข้าใจ และรับรู้ มาสู่ประสบการณ์ในปัจจุบัน และอนาคตของคุณได้ ให้เราแบ่งปัน วิธีการเขียนพื้นที่บางส่วน ของความเป็นจริงของคุณใหม่ ประการแรกจำเป็นต้องยอมรับพื้นที่ ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ความท้าทาย ความเจ็บปวด บาดแผล หรืออะไรก็ตาม ที่สร้างความไม่ลงรอยกัน เมื่อคุณได้เลือกประสบการณ์แล้ว ให้ครุ่นคิด นั่งกับมัน คิดเกี่ยวกับมัน มันรู้สึกอย่างไร มันกระตุ้นอะไรในตัวคุณ มันทำให้คุณคิดอย่างไร นั่งด้วยพลังงานนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จนกว่ามันจะเปลี่ยน และเราพูดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันอาจล้นหลาม ถ้ามันเกิดขึ้น คุณก็รู้ มันกำลังจะเปลี่ยนไป บ่อยครั้งเมื่อคุณมีความตั้งใจนี้ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น บางทีอาจเป็นพลังแห่งความสุข ความรัก หรือความจริง ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณขอให้จิตวิญญาณของคุณ กระตุ้น แสดงออก ฉายแสง เปล่งรหัส และความถี่ที่เหมาะสมที่สุดมาจากสวรรค์ เพื่อรักษาความปลอดภัย ในการเขียนประสบการณ์นี้ใหม่ คุณอาจพบว่า คุณนึกภาพประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป ซึ่งจะมาแทนที่ประสบการณ์นั้น หรือคุณเพียงแค่เชื่อมต่อกับการสั่นสะเทือน หรือคุณสมบัติของผู้สร้าง ให้พลังไหลออกจากตัวคุณ คุณอาจพบว่าคุณต้องขยับร่างกาย เพื่อนำการเคลื่อนไหวมาล็อกในการเขียนใหม่ มันจะเป็นกระบวนการที่สร้างสรรค์มาก ราวกับว่าคุณกำลังวาดภาพ หรือสร้างผลงานชิ้นเอก คุณอาจได้รับคำแนะนำให้นำคุณสมบัติ พลังงาน ความคิด หรือวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันออกมา โปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณ และเมื่อกระบวนการสิ้นสุด เราชาวอาร์คทูเรียน ขอเชิญคุณสัมผัส พื้นเบื้องล่างของคุณ เพื่อรับรู้ถึงพื้นดิน แม่ธรณีเบื้องล่างของคุณ ดังนั้นการต่อสายดิน และตรึงพลังงานของคุณ เข้ากับความเป็นอยู่ ความเป็นจริง และโลกของคุณ นี่เป็นกระบวนการที่ง่ายมากในการเขียนใหม่ แง่มุมที่สำคัญที่สุดของการสื่อสารนี้ คือผู้สร้างสนับสนุนการเขียนใหม่ในอดีตของคุณ ในช่วงชีวิตนี้ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ คุณเบ่งบานเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะอดีตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมาก ในการเปลี่ยนความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ พวกเราชาวอาร์คทูเรียน จะคอยช่วยเหลือคุณตลอดกระบวนการนี้ หากคุณต้องการที่จะสัมผัสมัน เรารักคุณชั่วนิรันดร์ และเราขอขอบคุณ